เกาะติดคดีดังนะคะคดีของครูจอมทรัพย์ค่ะหลังจากก่อนหน้านี้ตกเป็นผู้ต้องหาขับรถชนคนตายเมื่อปี 48 จนต้องไปติดคุกฟรีๆ 1 ปี 6 เดือนนะคะแต่ว่าครูจอมทรัพย์ก็เข้ามาร้องขอความยุติธรรมค่ะบอกว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ให้มีการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาใหม่นะคะแต่ว่าทางฝั่งของตำรวจก็เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะล่าความจริงคืนนี้นะคะชวนคุณผู้ชมไปเปิดคำพิพากษา3ศาลเทียบไปเห็นกันชัดๆข้อกล่าวหารวมไปถึงคำชี้แจงคดีนี้นะคะติดตามกับคุณนลินเลยค่ะ
ค่ะแล้วความจริงวันนี้ที่จะไปเจาะลึกกันในรายงานพิเศษนะคะก็คือเทียบคำตัดสินของศาล3ศาลด้วยการรวมถึง2ฝ่ายที่มีความเห็นในสังคมประเด็นนี้จะกลายเป็นบทเรียนอะไรให้กับประเทศไทยของเราในประเด็นของกระบวนการยุติธรรมบ้างเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันในรายงานพิเศษนะคะมาติดตามความคืบหน้าของคดีกันก่อนค่ะคดีของคุณครูจอมทรัพย์คนนี้นะคะที่ออกมาบอกว่าตัวเองเป็นแพะในคดีขับรถคนอื่นขับรถไปชนคนอื่นจนถึงแก่ความตายประเด็นนี้ล่าสุดค่ะตำรวจเขาออกมาสั่งให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
4 นะคะแจ้งความกับขบวนการที่ออกมารับผิดแทนครูจอมทรัพย์เพราะว่าเชื่อว่ามีประโยชน์มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นจเรตำรวจแห่งชาติค่ะแถลงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนางจอมทรัพย์แสนหมื่นโคตรอดีตข้าราชการครูซึ่งเพิ่งจะพ้นโทษจากคดีขับรถชนคนตายเมื่อปี 2548 แล้วก็อ้างว่าตนไม่ใช่ผู้กระทำความผิดตัวจริงเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจในชั้นสอบสวนอย่างกว้างขวางพลตำรวจเอกปัญญานะคะเพิ่งจะลงพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 บอกว่าตำรวจทำคดีนี้อย่างเรียบร้อยถูกต้องแต่ต่อมามีความพยายามที่จะรื้อฟื้นคดีโดยอ้างว่านางจอมทรัพย์เป็นแพะแล้วก็มีนายศัพท์วาปีรับว่าเป็นคนขับรถชนตัวจริงแต่พอลงพื้นที่ไปตรวจสอบกลับพบความผิดปกติหลายอย่างค่ะมีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหลายประการฉะนั้นในชั้นนี้นะคะจะให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะมีประมาณ 6 คนมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก็ยังไม่ฟันธงค่ะว่าครูจอมทรัพย์ร่วมด้วยหรือเปล่าเชื่อว่าภายใน 2 วันทุกอย่างจะกระจ่างขึ้นค่ะ
ร้องทุกข์กล่าวโทษจากการตรวจสอบแบบนี้ค่ะ
จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษในสิ่งที่ เราพบการกระทำผิดในพื้นที่จังหวัดนครพนม
โทษนะกระทำผิดหมายความว่ากระทำผิดจากกรณีที่อ้างตัวว่าเป็นแพะหรือกระทำผิดในส่วนของการสอบสวนคดีนี้ฮะ
มีหลายส่วนนะครับทั้งการให้การที่ไม่ตรงนะครับการได้พยานหลักฐานมาในบางส่วนที่มันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เรายัง ตรวจสอบพบไปถึงกระบวนการของการ รับจ้างรับผิดนะครับมันเป็นกระบวนการอยู่นะครับ
ตรงนี้ใครเป็นผู้เสียหายที่ต้องไปกล่าวโทษคะที่เราฟ้องเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายในชั้นนี้ มีเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยได้รับฟังข้อมูล แล้วก็ได้รับลงประจำวันนะครับในส่วนเหล่านี้ก็ในชั้นต้นเนี่ยก็คงจะเป็นเจ้าพนักงานตำรวจเราแต่ไม่ใช่เรื่องของการหมิ่นประมาทนะ เป็นเรื่องของการพบกระบวนการในการกระทำผิดตรงนี้นะครับ
แสดงว่า
ทางด้านของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 จังหวัดขอนแก่นนะคะพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะแล้วก็มอบหมายให้ตำรวจภูธรภาค 4 ตั้งคณะกรรมการสืบสวนเพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ฝ่ายครูจอมทรัพย์ร้องขอรื้อฟื้นคดีใหม่หากผลการสืบสวนข้อเท็จจริงมีข้อมูลระบุว่าตำรวจทำงานบกพร่องก็ต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและก็ทางอาญาประเด็นนี้เองนะคะที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีการกล่าวถึงเหมือนกันบอกว่ากรณีครูจอมทรัพย์อย่าเพิ่งไปลงความเห็นว่าใครผิดใครถูกเพราะได้บอกไปแล้วว่าถ้าถูกก็พร้อมที่จะเยียวยาแล้วก็ขอโทษกันไปถ้าเป็นครูก็กลับมาสอนแต่ว่าถ้าไม่ใช่จะทำยังไงต่อไปต้องคิดด้านนี้บ้างถ้าไม่ใช่ขึ้นมาเป็นแจ้งความเท็จหรือพูดเท็จหรือเปล่าพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องตำรวจค่ะ
ก็ลองไปดูที่เดี๋ยวฟังเหตุฟังผลเขาก่อนไม่ใช่ไปเขียนแล้วว่าครูแพะครูเพอะ นะก็ติดคุกไปแล้วโอเคก็มาดูที่ว่าถ้ามัน สอบสวนกันมาแล้วด้วย อะไรล่ะเขาเรียกอะไรสำนวนหรือหลักฐานพยานบุคคลต่างๆเขาว่ายังไง อย่าเพิ่งไปลงเห็นว่าใครผิดใครถูกสิผมบอกแล้วไงว่าถ้าถูกก็เยียวยา ก็ขอโทษให้ก็กันไปเยียวยาให้เหมาะสม ก็เป็นครูเคยก็เป็นไปกลับมาแต่ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาล่ะจะทำยังไงต่อไปคิดตรงหน้านี้บ้างสิถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย มันแจ้งความเท็จหรือพูดเท็จหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไปดูไปฟังเขาพูดก่อน อย่าไปโทษว่ากระแสมองมาที่ตำรวจตำรวจแพะอีกแล้ว มันโถเขายังไม่ได้ตัดสินเลย นะให้เขาตัดสินมาก่อนว่ามันแพะหรือแกะไม่รู้